ในตลาดโลกนะคะ rebound ขึ้นมาค่อนข้างแรงค่ะในขณะที่ราคาทองคำในประเทศนะคะวันนี้ 6 พฤษภาคมนะคะปรับตัวทั้งหมดเนี่ย15 ครั้งด้วยกันนะคะเบ็ดเสร็จนะคะบวกลบคูณหารตอนนี้ขึ้นมาแล้ว 550 บาทต่อ 1 บาททองคำค่ะร่วมพูดคุยกันนะคะกับคุณหมอกฤชรัตน์ หิรัณยศิริจากแม่ทองสุก mtsgold ค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะการ rebound ในครั้งนี้นะคะจะเป็นการ rebound ที่มีลุ้นไหมคะว่าทองคำจะกลับไปจุดเดิมค่ะ
แน่นอนครับ เพราะว่าสัญญาณการกลับตัวของทองคำเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์แล้ว แล้วก็สัญญาณการตกเองก็ดูเหมือนจะหยุดแล้ว มันเกิดสองสภาวะคือการตกหรือการปรับฐานแรงๆที่ตกลงมากว่า
ค่ะ
250 เหรียญ ทองไทยตกลงมาประมาณ 2,000 กว่าบาทเนี่ย ดูท่าทางจะสงบและจบไปแล้ว แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยการที่ราคาทองคำสามารถดีดเมื่อวานนี้เนี่ยรวมทั้งหมดประมาณ 100 เหรียญต่อออนซ์ ก็ ยืนยันได้ว่าทองกำลังกลับเข้าสู่ทิศทางขาขึ้นรอบใหม่ นะครับกำลังกลับขึ้นรอบใหม่ ดังนั้นทองคำตอนนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลับไปเห็น บริเวณ 3,400 และ 3,500 ออนซ์ตามลำดับ แต่ทองไทยเนี่ยก็อาจจะขึ้นได้ช้ากว่านิดนึงเนื่องจากเงินบาทที่กลับมาแข็งค่าตอนนี้ช่วง2วันนี้เงินบาทหลุด 33 บาทลงมาแล้วและเมื่อเช้าที่ราคาทองปรับลงหลายๆครั้งเนี่ยส่วนใหญ่มาจากเงินบาทที่กลับมาแข็งค่า ดังนั้นโดยภาพรวมก็ยังมองว่า ไฮเดิมน่าจะสามารถกลับมาเห็นได้ภายในระยะเวลาสั้นครับ
ค่ะเพราะว่าในช่วงที่ทองวิ่งส่วนใหญ่เนี่ยเรียกว่าวิ่งแบบว่าไม่มี limit เลยนะคะคุณหมอคะขึ้นแบบว่าไม่มีแนวต้านเลยนะคะ
เราจะเห็นได้ว่าในช่วงนี้นะครับราคาทองคำจะเหวี่ยงค่อนข้างแรง
ค่ะ
ในระยะสั้นเนี่ยมีโอกาสตกวันละ100เหรียญหรือมีโอกาสขึ้นวันละ100เหรียญเช่นเดียวกันอย่างเช่นเมื่อวานนี้เผอิญเราเป็นวันหยุด
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นมาในช่วงกลางคืน แล้วก็เช้าต่อด้วยเช้าวันนี้ขึ้นอีก50เหรียญโดยรวมๆแล้วเมื่อวานกับวันนี้ขึ้นมาแล้ว120เหรียญ ก็เลยทำให้ภาพหลักเนี่ยเราจะเห็นการเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงค่อนข้างรวดเร็วและรุนแรง โดยภาพของข่าวเนี่ยก็ กลับมาเล่นข่าวเหมือนเดิมที่ทั้งทรัมป์และก็สกอตต์เบเซนส์เนี่ยก็ออกมายืนยันว่าการขึ้นภาษีเนี่ยคงต้องมี นะครับแล้วยังไม่มีสัญญาณใดๆที่จีนจะกลับไปคุยกับสหรัฐอเมริกาในระยะสั้น ดังนั้นทองคำที่ปรับฐานในช่วงก่อนหน้านี้ว่าเกิดสัญญาณที่อาจจะคุยกันเนี่ยก็เลยหยุดแล้วก็ปรับตัวสูงขึ้น นะครับแล้วก็สงครามก็ยังมีค่อนข้างรุนแรงทั้งอิสราเอลฮามาสและรัสเซียยูเครน ทั้งสองปัจจัยเนี่ยก็เกื้อหนุนการขึ้นของทองคำค่อนข้างมากณขณะนี้แล้วก็ การที่ทองคำสามารถดีดขึ้นมาเหนือระดับ 3,350 เหรียญต่อทรอยออนซ์ในตลาดโลกเนี่ยมันก็สามารถทะลุแนวต้านระยะสั้นขึ้นไปแล้วนะครับดังนั้นตรงนี้ก็ภาพหลักๆก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อ ไปที่ 3,400 หรือ 3,450 ในระยะสั้นครับ
ค่ะ ขออัปเดตเป้าทองคำของคุณหมอในปี 2025 นี้สักนิดนึงนะคะ พร้อมกับขอกลยุทธ์ช่วงทองขาขึ้นจ่อทำจุดสูงสุดใหม่ครั้งนี้ค่ะ
สำหรับเป้าเนี่ยเรายังคงใกล้เคียงเดิมนะครับที่ประมาณ 3,700 เหรียญสำหรับปีนี้นะครับทองไทยเนี่ย เป้าก็คงใกล้เคียงบริเวณ 56,000 ถึง 57,000 ขึ้นกับค่าเงินบาทที่จะแข็งค่ามากน้อยอย่างไร สำหรับกลยุทธ์การลงทุนต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย เป็นทิศทางขาขึ้นคือกลับหยุดตกแล้วดังนั้นนักลงทุนที่เป็น Gold Future หรือเปิด Short Position แนะนำให้ปิดสถานะ Short และเริ่มเปิดสถานะ Long
ค่ะ
นักลงทุนโดยทั่วๆไปที่เป็นการออมแนะนำให้ทยอยเข้าซื้อณขณะนี้ได้ครับ
ค่ะ ถ้าไปถึงเป้า 3,700 เหรียญจริงๆ ผลตอบแทนปีนี้จะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
สำหรับทองของตลาดโลกเนี่ยถ้า 3,700 น่าจะราวๆ 35-36%
ค่ะ
ทองไทยก็น่าจะเห็นราวๆ บวกลบที่ 30% ครับ
ค่ะ คือความเสี่ยงผันผวนที่จะขึ้นลง100เหรียญยังมีอยู่นะคะงั้นขอฐานแนวรับที่เป็น strong support สักนิดได้ไหมคะคุณหมอคะว่าน่าจะเป็นจุดที่น่าจะไม่หลุดอะค่ะ
ครับ สตรองที่ไม่น่าหลุดก็คือแนวรับเดิมที่เทสมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วบริเวณ 3,200 เหรียญถ้วนๆเนี่ย
ค่ะ
ก็กลายเป็นแนวรับที่น่าจะแข็งแกร่งมากที่จะไม่หลุดนะครับเพราะคราวที่แล้วตกลงมาทั้งหมด300เหรียญแล้วก็มาหยุดตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็สามารถรับแล้ว รองลงมาแค่ครึ่งวัน ยันอยู่แล้วก็ดีดกลับ ดังนั้นตรง 3,200 คิดว่าแข็งแรงมากนะครับทองไทยบริเวณ 51,000 ถ้วนๆเนี่ยก็น่าจะเป็นแนวรับที่แข็งแรงใกล้เคียงกันเพราะว่าคราวที่แล้วก็ตกมาบริเวณนี้แล้วก็ ลงไปหลุดนิดหน่อยแล้วก็เด็กตั้มเลยครับ
ค่ะ ช่วงนี้กลยุทธ์ย่อรับได้ไหมคะ หรือว่าต้อง follow buy คะ
ยังเป็นกลยุทธ์ที่อยากให้ follow buy ไปก่อนแต่ไม่ต้องเต็มพอร์ตแล้วก็ในขณะที่ย่อก็รับด้วยเพราะว่าณขณะนี้เราเชื่อว่ากำลังเข้าสู่แนวโน้มขาขึ้นใหม่
อืม ค่ะ
ดังนั้นการขึ้นช่วงนี้เนี่ยอาจจะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงในระยะสั้นเนี่ยน่าจะยังเห็นอยู่ แต่ว่าที่จะขึ้นอีก100เนี่ยก็คงไม่เร็วขนาดนั้นแล้ว เพราะว่ามันขึ้นมาแล้ว ช่วงเหวี่ยงณขณะนี้ต่อวันน่าจะอยู่ที่บวกลบ50เหรียญแล้วครับ
ได้ค่ะ วันนี้กราบขอบพระคุณมุมมองจาก mtsgold แม่ทองสุกค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ สวัสดีครับ
คุณหมอกฤชรัตน์นะคะ หิรัณยศิริค่ะ เบื้องต้นประเมินเป้าของราคาทองคำนะคะ ในปี 2568 นี้นะคะ ปี 2025 นะคะ อยู่ที่ 3,700 เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ การดีดกลับของทองในรอบนี้ประมาณ100กว่าเหรียญนะคะ เป็นจุดกลับตัวที่มีสัญญาณของการปรับฐาน เพราะฉะนั้นโลเดิมที่ลงไปทดสอบนะคะ ก็จะเป็นจุดที่เรียกว่าเป็น strong support นะคะถ้าเป็นตัว Gold Spot จะอยู่ที่ 3,200 เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นทองคำในประเทศจะอยู่ที่ 51,000 บาทต่อ 1 บาททองคำนะคะ จะเป็นจุดที่ตั้งรับและก็คาดหวังว่าจะไม่หลุดจุดบริเวณนี้ค่ะ แต่กลยุทธ์ของทองในจุดนี้นะคะ เบื้องต้นแนะนำเป็นการ follow buy นะคะ นั่นก็คือว่าเข้าซื้อเลยนะคะ ไม่ต้องรอจังหวะย่อ แต่ไม่ต้องซื้อหมดนะคะ ถ้าเกิดว่าเข้าซื้อแล้วเนี่ยมีจังหวะย่อให้ซื้อไม้ที่ 2 ค่ะ เพราะว่าการดีดกลับครั้งนี้ขึ้นมาแล้วประมาณ 120 เหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นโมเมนตัมของการขึ้นต่อนั้นอาจจะสักประมาณ 50 เหรียญบวกลบนั่นเองค่ะ คุณหมอคาดการณ์นะคะว่าในระยะเวลาอันใกล้นี้ทองคำจะขึ้นไปทดสอบบริเวณไฮเดิมที่เคยขึ้นไป นั่นก็คือเฉียด 3,500 เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ และเป้าในปีนี้ 3,700 นับจากจุดปัจจุบัน 3,350 เหรียญบวกลบนะคะ นั่นหมายความว่าทองคำนะคะยังคงมี upside จากจุดนี้ไปอีกประมาณเกือบ 400 เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นผลตอบแทนทองคำในปีนี้จริงๆ ถ้าไปเทียบกันณจุดที่เคยทำจุดสูงสุดที่ประมาณขออนุญาตตีเป็นตัวเลขกลมๆที่ 3,500 เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์นะคะ ผลตอบแทนชนะปีที่แล้วแล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นไปถึง 3,700 ผลตอบแทนนั้นจะสูงมากๆอยู่ที่เฉลี่ยประมาณ 35% กันเลยทีเดียว ทองคำจะยังคงเป็นพระเอกในปี 2025 นี้นะคะ